สำหรับ Ford Everest สิบนะคะ จัดราคาพิเศษอยู่นะคะ เหลือ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ จากปกติราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเลยนะคะ วันนี้นำมารีวิวจะเป็นสีเทาค่ะสำหรับกระจังหน้าในรุ่น Everest สิบนะคะ จะมาพร้อมกับสีโครเมียมนะคะทำให้ด้านหน้าเนี่ยดูโดดเด่นมากๆเลยค่ะ พร้อมกับไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติไฟ Daylight Time เป็นรูปแบบ C-Cam แอล อี ดี แล้วก็ไฟตัดหมอกในรุ่นนี้มีมาให้ครบเลยนะคะ ด้านหน้านะคะ ตัวชุดกันชนเนี่ยเขาก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยค่ะ พร้อมกับตัวห่วงลากจูงนะคะ ถึงสองห่วง มาดูกันที่ด้านข้างตัวรถกันต่อค่ะ ในรุ่น Everest สิบนะคะ ตัวคิ้วซุ้มล้อเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ และก็ในส่วนของตัวล้ออัลลอยของเขานะคะ ตัวนี้จะได้เป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด สีเป็นสี two-tone แบบนี้เลย เป็นสีเทาตัดกับสีบรอนซ์เงินนะคะ รัดด้วยยางตัวนี้เป็นยางกู๊ดเยียร์นะคะ ขนาดหน้ายางจะอยู่ที่ สองห้าห้าทับหกห้า อาร์ สิบแปด นั่นเองนะคะ เป็นยาง เอช ที เหมาะสำหรับพื้นผิวถนนเรียบนะคะ เวลาวิ่งเนี่ยก็จะได้ทั้งความเงียบความนุ่มนะคะ ความเกาะติดหนึบถนนเนี่ยได้ดีมากๆนะคะ ช่วงล่างเป็นปีกนกคู่พร้อมกับคอยสปริงช่วยในเรื่องของการตีมุมองศาการหักเลี้ยวพวงมาลัยได้ดีมากๆค่ะ มาดูกันที่ด้านข้างกันต่อนะคะ บันไดข้างติดคู่ตัวโรงงานมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นสีดำค่ะ ตัวนี้ปีนขึ้นลงเหยียบขึ้นได้แบบสบายมากๆเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของมือจับแล้วก็หูกระจกเนี่ยก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนั่นเองนะคะ เป็นสีแบบสีเทาเนาะ แล้วก็มีกุญแจ smart keyless นะคะ มาให้เรียบร้อยแล้วในรุ่นนี้มีกุญแจอยู่ใกล้ตัว ไม่ต้องเสียเวลาล้วงหาให้ยุ่งให้ยุ่งยากเลยค่ะ เพียงแค่สอดมือนะคะ เพื่อทำการปลดล็อกรถค่ะ หรือเวลาจะล็อกรถเพียงแค่แตะนะคะ สะดวกมากๆเลย ในส่วนของหูกระจกรุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกับหูกระจกนะคะ สามารถปรับพับไฟฟ้าได้จากประตูฝั่งคนขับเลย มองเห็นได้อย่างชัดเจนนะ แล้วตัวนี้มีขนาดที่ใหญ่มองเห็นชัดมากๆ มีไฟเลี้ยวติดคู่ตัวโรงงานมาให้อยู่แล้วนะคะ มากันต่อที่ ราวหลังคา อันนี้เป็นสีดำเหมือนกันนะคะ สีดำเหมือนกันในรุ่น Everest Sport เลยนะคะ ติดกับตัวรถมาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ช่วงล่างของเขาจะเป็นช่วงล่างวัดลิงก์เหมือนกันเลยค่ะ ช่วยการทรงตัวนะคะ balance นะคะ ได้ดีมากๆ แล้วก็ตัวฝาถังน้ำมันเนี่ยเป็นรูปแบบ pop-up นะคะ ลูกค้าสามารถปลดล็อกได้จากประตูฝั่งคนขับเลยนะคะ ให้เด็กปั๊มเติมน้ำมันได้เลย ถังน้ำมันเนี่ยเราจุได้ถึง แปดสิบ ลิตร ส่วนตัวนี้เป็นฝาของแอดบูนั่นเองนะคะ ตัวน้ำยาล้างเขม่าวควันดำมาดูกันที่ด้านท้ายกันบ้าง สำหรับ Everest สิบ เนี่ยเขาจะมาพร้อมกับตัวสปอยเลอร์ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟเบรกดวงที่สาม ที่ไล่ฝ้าแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนนะคะ ส่วนที่แตกต่างจาก Everest Sport คือด้านท้ายของเขาค่ะ ตัว ไฟของเขาเนี่ยจะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ เป็นรูปตัว C แค่นี้ ส่วนตัวค่าท้ายเนี่ยเขาจะค่าท้ายมาเป็นสีดำนะคะ สีดำเงาแบบนี้เลยพร้อมกับติดอะคริลิกเป็นสีโครเมียมนะคะ ก็จะให้ด้านท้ายที่ดูแบบ luxury มากยิ่งขึ้น แล้วก็พร้อมกับความปลอดภัยในด้านท้ายเนี่ย ด้านท้ายในรุ่นนี้นะคะ มาพร้อมกับกล้องมองหลัง มองเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ เวลาถอยเนี่ยก็จะมีเส้นกะระยะให้ มีมุมองศาการหักเลี้ยวพวงมาลัยให้นะคะ มองเห็นได้อย่างชัดเจนบนหน้าจอ ซิงโค เอ เลย แล้วก็ตัว นี่ค่ะ ตัวเซ็นเซอร์ท้ายของเขานะคะ ก็ตัวนี้เวลาใช้งานนะคะ เวลาถอยจอดออกจากช่องจอดเนี่ยมันก็จะเตือนกันชนให้ด้วยนะคะสำหรับเซ็นเซอร์ถอย แล้วก็ประตูท้ายของเขานะคะ จะเป็นประตูท้ายแบบ manual ลูกค้าต้องกดหนึ่งทีนะคะ กดหนึ่งทีให้มันดังเสร็จแล้วก็ใช้แรงผลักขึ้นมานิดหน่อยนะมันก็จะไปอยู่ตำแหน่งของเขานะคะสำหรับตัวเบาะแถวสามนะคะ จะเป็นเหมือนกันเลยค่ะ ก็คือจะเป็นแบบพับมือนะคะ เวลาดึงจะมีเชือกดึงให้ เวลาจะพับลงไปก็จะมีสลักให้นะคะสำหรับประตูท้ายนะคะ เวลาปิดก็จะมีมือจับตรงนี้เราสามารถดึงลงมานะคะ ไม่ต้องออกแรงเยอะเลยนะ ออกแรงเบาๆนะคะ ปิดได้ง่ายแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมภายในกันต่อเลยค่ะ ในรุ่น Everest สิบนะคะ จะตกแต่งด้วยคอนโซลสีดำแต่ว่ามันจะมีสีแบบ brown gold ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ตรงขอบประตูไอ้ตรงขอบแอร์นะคะ ตัดมาทำให้ตัวรถเนี่ยดู luxury มากยิ่งขึ้น แล้วก็เป็นปุ่ม push start ให้เรียบร้อย มีที่วางแก้วให้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะคะ ในส่วนของคอนโซล พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหนังสีดำพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ เบาสบายขับขี่ง่ายมากๆ มีปุ่ม cruise control มาให้แต่ไม่ใช่ Stop and Go นะคะ อันนี้คือจุดต่างของในรุ่น Everest Sport บวก Pack นะ เพิ่มเสียงลดเสียงจากตรงนี้ค่ะ แล้วก็ด้านขวาก็เหมือนเดิมเลยควบคุมหน้าปัดเรือนไมล์นะคะ ตัวนี้หน้าปัดเรือนไมล์เนี่ยได้เท่ากันกับตัว Everest Sport นะคะ เป็นรูปแบบดิจิตอลแบบนี้ค่ะ ส่วนด้านซ้ายถัดมาอีกเนี่ยจะเป็นหน้าจอนะคะ ตัวนี้จะเป็นหน้าจอ Sync โฟร์ เอ นะคะ ขนาดอ่า สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ ตัวนี้ก็สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายได้นะคะ ดู Google Map ผ่านหน้าจอนี้ได้ รวมไปถึงกล้องมองหลังนะคะ ก็มาแสดงผลบนหน้าจอนี้ จะมีขนาดที่เล็กกว่านะคะ แต่ว่าก็ยังใช้งานได้เหมือนกันนะคะ ในส่วนของแอร์เนี่ย ตัวนี้จะเป็นแอร์รวมกัน ไม่ใช่แอร์แยกซ้ายขวาอิสระเหมือนตัว Everest Sport บวก Pack นะคะ เป็นแอร์แบบเดียวกันเลยนะคะ แต่ก็มีฮีเตอร์มาให้เหมือนกัน ถัดลงมาค่ะ จะเป็นช่อง Wireless Charger นะคะ พร้อมกับสายชาร์จ Type C แล้วก็ ยู เอส บี มาให้ค่ะ แล้วก็พร้อมกับหัวเกียร์นะคะ ทรงสูงค่ะ เป็นหัวเกียร์อัตโนมัติหก สปีด มีบวกลบให้อยู่ด้านข้าง ส่วนกลางมีที่วางแก้วให้สองใบ มีเบรกมือไฟฟ้านะคะ พร้อมกับ auto brake hold เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีโหมดการขี่สี่โหมดค่ะ เป็นโหมดปกตินะคะ โหมดประหยัดค่ะ แล้วก็โหมดอ่าลากพ่วง โหมดโหมดถนนลื่นนะคะ ทั้งหมดสี่โหมดนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกใช้งานได้จากปุ่มตรงนี้นะคะ iStart Stop มีมาให้เหมือนกันเป็นตัวอ่าสองพันยี่สิบห้า แล้ว แล้วก็ตัว อี เอส พี ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวของรถนะคะ ที่วางแก้วมีมาให้เอ่ยขอโทษค่ะ ที่ใส่เหรียญนะคะ แล้วก็ตัวกล่องอเนกประสงค์นะคะ มีถาดรองมาให้ แล้วก็ตัวปลั๊ก สิบสอง โวลต์นะคะ มีให้ครบเลยค่ะ ตัวเบาะนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำลวดลายจะเป็นลวดลายเดียวกันกับในรุ่น Everest Sport เลยนะคะแต่สิ่งที่ต่างคืออยู่ตรงนี้ค่ะ สำหรับเบาะคนขับนะคะเขาจะเป็นแบบปรับไฟฟ้าเฉพาะแบบเบาะคนขับปรับไฟฟ้าได้ถึงแปดทิศทาง นะคะแต่ว่าถ้าเป็นคนนั่งด้านข้างเนี่ยเขายังเป็นแบบปรับมืออยู่นั่นเองนะคะ ภายในจะประมาณนี้เดี๋ยวมาดูภายในแถวสองกันต่อ เบาะแถวสองก็ กว้างขวางเหมือนกันค่ะเบาะหนังสีดำมีที่พักแขนให้นะคะ แล้วพอดึงออกมาก็จะมีที่วางแก้วให้แบบนี้นะคะ ดีไซน์เหมือนกันเลย ถ้าไม่ใช้ก็พับเก็บ ส่วนแอร์หลังเนี่ยเราก็สามารถเลือกปรับใช้งานได้จากตรงนี้นะคะตรงนี้จะเป็นอ่าวเป่าเลือกเพิ่มลมเย็นนะคะแล้วก็ตัวสิบสองโวลต์ สำหรับเพดานเนี่ยจะมีแอร์ติดมาให้นะคะเย็นฉ่ำกันทั่วทุกท่านในห้องโดยสารแน่นอนแล้วก็เป็นสีเบจทำให้ดูกว้างขวางมากๆนะคะสำหรับเบาะแถวสามนะคะก็กว้างขวางนั่งสบายมากๆเลยค่ะ นี่คือในรุ่นของ Ford Everest สิบนั่นเองนะคะ สำหรับ Ford Everest สิบนะคะราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะตอนนี้มีราคาสุดพิเศษให้อยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทถ้าคุณลูกค้าสนใจในรุ่นนี้สามารถติดต่อหาหมวยได้เลยค่ะที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เก้า หก แปด เก้า สาม เก้า นะคะหรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ด้านหน้านะคะเข้ามาจองรถกับหมวยได้เลยค่ะยินดีให้คำปรึกษานะคะมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านแล้วก็มีบริการส่งมอบรถให้ถึงหน้าบ้านเช่นเดียวกันนะคะเอาเป็นว่าโทรเข้ามาจองรถกับหมวยได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ถ้าพี่ๆคนไหนเพิ่งผ่านมาเห็นหมวยฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้หมวยด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ